เว้าเรื่องสมัยไปเฮ็ดงานกรุงเทพก่อน มันก็บ่ทันได้อ้วนได้ใหญ่คือซุมื้อนี้เนาะ ไปเฮ็ดงานโรงงานบริษัท เฮ็ดผลิตภัณฑ์ พวกเรโซนาพวกพอพวกหยังต่างๆนั่นล่ะเครื่องสำอาง บัดนี้ คนอิสลาม เขาก็ถามเราว่า เราก็ถามเขาว่าสวัสดีค่ะ พี่เล็กเหรอคะชื่ออะไรนะคะชื่อเล็กเพิ่นว่าหน้าตาเขาก็บอกยี่ห้อเนาะพี่น้องว่าเขาเป็นคนไทย คนอิสลาม แล้วเขาก็หันมาถามเราว่า น้องเป็นคนอีสานใช่ไหมว่าซั่นพี่น้องเอ้ยความหงายเงิบ อ่ะทำไมรู้เหรอว่าซั่นความถามเขาเนาะ ทำไมจะไม่รู้ล่ะเพิ่นว่า โหนกแก้มก็ใหญ่ๆสูงๆ <laughs> พี่น้อง เขาบอกว่าคนอีสานน่ะจะมีลักษณะเด่นของเราที่ใครเขาก็ไม่รู้เขาก็รู้ว่าเราเป็นคนอีสาน โหนกแก้มเฮานี่มันสิใหญ่ กรามเฮานี่มันสิใหญ่โหนกแก้มเฮามันสิสูง ต่อให้เจ้ามีดั้งหรือบ่มีดั้งแต่ว่าโหนกแก้มเจ้านี่มันบอกยี่ห้อของคนอีสานอันนั้นเขาเว้ามาตามนั้นเนาะ น้องก็เลยว่าเออบ่เป็นหยังดอก เพิ่นก็เลยบอกว่าไม่ใช่เราว่าเธอไม่ใช่เราว่าน้องน่ะหน้าตาไม่ดีนะน้องหน้าตาดีแต่หน้าตาของน้องน่ะเป็นลักษณะของคนอีสานคือมันบ่งบอกตรงโหนกแก้มว่าซั่นพี่น้องแม่หอมก็หงายเงิบเนาะเออก็สร้างข่อยท้อบ่ะ เจ้าของว่าเนาะก็ตามตัวข่อยก็ภูมิใจแม่ข่อยให้มาว่าซั่นเจ้าของก็เถียงเขาเนาะ เขาก็ย้านเราเครียดล่ะ เขาก็เลยว่า ไม่ใช่พี่ไม่ได้ว่าน้องหน้าตาไม่ดีนะพี่ก็บอกว่าน้องหน้าตาดีแต่มันความหมายก็คนละแบบกันที่น้องคิดเพิ่นว่า สร้างข่อยเถาะไอ้หอมว่าเนาะ แม่ข่อยให้มาข่อยภูมิใจไอ้หอมว่าข่อยเป็นคนอีสานเนาะว่าซั่น เจ้าจะเป็นคนอะไรก็เรื่องของเจ้าแต่ข่อยเป็นคนอีสานข่อยกินปลาแดกเขาก็บอกว่าข่อยกินปลาแดกเขาก็ยอมรับ ต่อให้ข่อยไปอยู่กรุงเทพโดนข่อยก็กินปลาแดกลูกสาวข่อยคือกัน ต่อให้รูปร่างหน้าตาดีก็เว้าอีสานลาวปกๆยายซื้อแหน่อันนั้นอันนี้ บ่เห็นได้เว้าไทยเนาะเขาก็ยังขายเขาก็รู้ว่าเราเป็นคนอีสานเพราะว่าคนขายก็เป็นคนอีสานคือกัน นั่นล่ะ ขอบคุณ7ท่านที่อยู่ด้วยเด้อพี่น้องมากินตำบักหุ่งนำกัน สิเอารอดบ่พี่น้องเฮาสิรอดบ่อีก9นาทีรอดบ่รอดพอครึ่งชั่วโมงบ่เอ้ารอดก็รอดเนาะพี่น้องห่าเทื่อฝนตก ห่าเทื่อยามมื้อแลง ฟ้าร้อง สักพักหนึ่งนี่ฟ้าก็ร้องฝนก็ตก ฟ้าก็สิเหลี่ยม เหลี่ยมพับๆๆขอบคุณ7-8ท่านเด้อที่อยู่นำเนาะนะคะ เราต้องฟ้าวไลฟ์ ขอบคุณคุณถังเงิน ขอบคุณคุณวิถีแล้วก็น้องยินลี่เนาะแล้วก็ FC ที่อยู่ในช่องอีก8ท่านที่อยู่นำกันเนาะบางคนเพิ่นก็บ่ประสงค์ออกนามเนาะนะคะเพิ่นก็ฟังอยู่อิหยังอยู่แต่ว่าเพิ่นบ่ได้คอมเมนต์ก็มีเนาะนะคะบางเทื่อก็อาจจะมีพี่น้องในช่องเฮานั่นล่ะบางคนเพิ่นก็บ่ได้คอมเมนต์เนาะบางเทื่อยายหอมนี่ไปเบิ่งหมู่แต่ว่าโทรศัพท์เกิดปัญหา คอมเมนต์ไม่ได้ ก็นั่งมองอยู่เฉยๆด้วยน้ำตาสิย้อยหยดปอกๆอยู่แล้วพี่น้อง <laughs> อยากคอมเมนต์แต่ว่ามันคอมเมนต์บ่ได้ เครื่องมันร้าวมันแตกเฮ็ดหลุดมือ หยิบขึ้นมาพร้อมกับสายชาร์จหลุดมือแตกแป๊ะเลย แตกเป็นสามเสียง เสียดายก็เสียใจอยู่ มันสะดุดเนาะนะคะ เอาออกบ่เหลือสองตัวดวงตาแล้วบัดทีนี้เหลือ21แล้วเนาะ เอาคันดวงตารถก็ลงเด้อพี่น้อง เอาจั่งซั้นก็เอาแค่นี้ล่ะเนาะ22นาทีก็เอาเนาะ ถึงสิว่าเอาเป็นไฮไลต์เอาต่อไปอีก5นาทียายหอมอยู่ไปเพื่อเอาแล้วไฮไลต์เด้อพี่น้องนะคะ เอาวิธี คุณนงรัก สวัสดีคุณนงรักทำครัวค่ะ สวัสดีคุณนงรักนะคะ ไม่ได้ไปหาคุณนงรักเลยนะคะ คุณอาวีและวี สวัสดีข้าวหอม เดี๋ยว กดผิดแล้วเนี่ย เดี๋ยว แม่หอมว่าจะเอาบ้านรองเข้าไปให้คุณอาวี คุณละวี แล้วก็ ดูคุณละวีก่อนเด้อ ทำไมข้อความมันไม่อ่านนะพี่น้อง คอมเมนต์ทำไมมันปิดเลยข้าวหอมไม่เห็นล่ะ เห็นบ่พี่น้อง เครื่องมันฮ้อน มันล็อกคอมเมนต์ เครื่องรองมันบ่ให้เห็นเนาะ เอาเดี๋ยวเขียนชื่อไว้ก่อนเด้อ เดี๋ยวมันจะลืมเนาะนะคะ คุณอาวีละวี คุณอาลีอาวีละวี สวัสดีข้าวหอม สวัสดีค่ะ และก็คุณพี่นงรัก คุณพี่นงรักก็น่ารักได้ตลอดเนาะนะคะ แต่ยังหอมยังไม่ค่อยมีโอกาสได้ไปหาพี่ๆเลยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็พี่ๆเพิ่นก็เข้าหลังบ้านให้ตลอดเนาะนะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ ถ้าไม่มีพี่ๆก็คงจะไม่ถึง 4,000 ได้เนาะ พี่ๆเข้ามาอยู่หลังบ้านให้ตลอดนะคะ บางทีก็ยังไม่ไปไม่ถึงเนาะนะคะขอโทษขออภัยเด้อนะคะ เอาเมื่อกี้ยายหอมว่า